สวัสดีครับ ครูบาอาจารย์ พี่ๆน้องๆเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านครับ วันนี้ รายการช่องมหาส่องพระบ้าน ของพ่อใหญ่มหามีโอกาสมาพบปะ แลกเปลี่ยนประสบการณ์กับเพื่อนๆอีกหนึ่งวันนะครับ วันนี้ ได้นำพระสมเด็จวัดระฆัง ยุคปลายบล็อกพิมพ์ของ ช่างหลวง วิจารณ์เจรไนย มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์กับเพื่อนๆนะครับ เป็น เนื้อปูนเปลือกหอยสุกคลุกเคล้าด้วยผงพุทธคุณ ผงมหาราช ผงปัทมัง ผงอิติเจ ผงตรีนิสิงเหนะครับ เพื่อนๆ เรา มาดูเนื้อหาสาระ กันนะครับ โดยเฉพาะเพื่อนๆดู ดูพระพักตร์นะครับ ดูพระพักตร์ท่านนี้ เป็นไงครับ ถ้าเป็นลักษณะพุทธศิลป์ของช่างหลวงวิจารณ์เจรไนยเนี่ย พระพักตร์ท่านจะเหมือนเหมือนใบโพนะครับ เหมือนใบโพข้าวหลามตัด นะครับ เป็นสี่เหลี่ยมนะครับเพื่อนๆนี่ หรือใบโพนั่นแหละครับ ลักษณะอย่างนั้น แต่ถ้าหากว่าเป็นองค์หลวงสิทธิการโยธาลักษณ์เนี่ยจะเหมือนผลมะตูม นะครับ ถ้าเป็นองค์หลวงวิจิตรนรมนนี้ก็จะออกแนว รูปไข่นะครับ ซึ่งพ่อใหญ่มหาได้นำลงมาบ้างแล้วนะครับ เพื่อนๆดูดูลักษณะเนื้อซุ้มระฆังนะครับ เป็นไงบ้างครับ อย่างนี้เรา เราดู ด้วยใจอันแยบคายนะครับเพื่อนๆ พิจารณาเบื้องต้นท่ามกลางแล้วก็ที่สุด เพื่อนๆดูลักษณะ ซุ้มระฆังนะครับ อย่างนี้ อย่างนี้ ปลอม เจ๊เรียนแบบไม่ได้นะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆเนี่ย ดูลักษณะร่องรอยการปิแยกการแตกของท่านเนี่ย คือมันเป็นธรรมชาตินะครับ เราดูร้อยห้าสิบปีควรจะเป็นเช่นไรนะครับเพื่อนๆนี่ เรายังดูเห็นเป็นลักษณะคราบน้ำตาลเล็กๆนี่เหมือนน้ำตาลไหมนะครับนี่ คราบ ของน้ำมันตังอิ้วนะครับเนี่ยติดที่หน้าเห็นไหมครับเพื่อนๆที่พ่อใหญ่มหาชี้เนี่ย ที่หน้าอกนี้ก็มีนะครับ เพื่อนๆดูดูด้านในซอกแขนสิครับ ถูกต้องไหมครับเนี่ย ดูเนื้อด้านในซอกแขนสิครับ ม้วน ยุบย่นหดเข้าไปด้านในเลยนะครับเนี่ยอย่างเงี้ย เนื้อพระดูสิครับเพื่อนๆเนี่ย เนื้อด้านในเนี่ย ปริแยกแตกออกม้วนหดเข้าไปด้านในเลยนะครับ ดูแล้วคลาสสิกนะครับเพื่อนๆเนี่ย เพื่อนๆดูดู เกศท่านนะครับ เกศเนี่ย อ่อนช้อยสะบัดพลิ้วจดที่ซุ้มระฆัง นะครับ แล้วก็ เส้น เส้นบังคับพิมพ์ เส้นขอบกระจกหรือเส้นวาสนาที่เราพูดคุยกันนะครับเนี่ย หรือ ซุ้มประตูแก้วนะครับนี่ ปริแยกแตกออกเป็น ลักษณะ แตกลายงานะครับเพื่อนๆเนี่ย วันณะท่านก็เหมือน เหมือนงาช้างนะครับนี่ ขาวอมเหลืองเห็นไหมครับเพื่อนๆเป็นย่ำๆเป็นจุดๆเป็นเม็ดๆเนี่ย ดูดูสวยงามนะครับ
และในส่วนของกล้อง ซี ซี ที วี
เพื่อนๆดูดูด้วยใจอันแยบคายนะครับ
ก่อนหน้านี้
พิจารณาเบื้องต้นท่ามกลางและที่สุดนะครับ
ความปลอดภัย
เราจะเห็นเป็นลักษณะเนื้อ
รวมถึงลดระยะเวลาการขอดูภาพให้ใช้ระยะเวลาที่สั้นที่สุดเพื่อให้เจ้าหน้าที่สามารถติดตามคนร้ายผู้ก่อเหตุได้
เนื้อเนื้อนี่ม้วนเข้ามาด้านในเลยนะครับเนี่ย เนื้อ เนื้อของพระเนี่ย ม้วน โยเข้ามาด้านในนะครับเนี่ย ม้วนและโยเข้ามาด้านในดูดูแล้วสวยงามนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆเนี่ย คลาสสิกมากนะครับเพื่อนๆองค์นี้ เห็นไหมครับเนี่ย แล้วเราก็ดู ลักษณะซุ้มระฆังเห็นไหมครับเป็นคราบ คราบเรียกว่า น้ำมันตังอิ้วยังติดอยู่นะครับ แล้วการบุบสลายของเนื้อพระนะครับปริแยกแตกออก งาม งามแบบ เป็นธรรมชาตินะครับเพื่อนๆถ้าเราดูนะครับ เรามาดู ฐาน เป็นยังไงบ้างนะครับฐานข้างล่างท่าน เพื่อนๆดูสังเกตดูนะครับเนื้อ เนื้อด้านในนะครับเนี่ย ม้วนหดเข้าไปด้านในเลยนะครับเนี่ย ดูสิครับเนี่ย เป็นคลื่นเลยนะครับ การยุบ การ ยุบ เหี่ยวย่นย่อแยกแตกร้าวรานนะครับนี่ แล้วก็คราบน้ำมันตังอิ้วเนี่ยครับเพื่อนๆเนี่ยติดเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับ ดูงามคลาสสิกนะครับเนี่ย เป็นลักษณะเนื้อเนื้องาช้างนะครับแล้วก็มีคราบน้ำมันตังอิ้วติดติดอย่างเงี้ย งดงามนะครับ เราดูนะครับเนี่ย ดู เราก็จะเห็นว่าเป็น เป็นเม็ดเล็กๆนะครับ ติดทั่วองค์พระนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยเป็นหลุมเล็กๆนะครับเนี่ย การเกิดขึ้นของมวลสาร อย่างนี้อย่างนี้ต้องให้กาลเวลาธรรมชาติ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีหนึ่งร้อยหกสิบ ปีหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ปีเป็นตัวกำหนดเป็นตัวทำนะครับเพื่อนๆอย่างเงี้ย เห็นไหมครับ ปลอมเจ๊เลียนแบบทำไม่ได้นะครับเพื่อนๆอย่างเงี้ย เราเห็น นะครับโดยเฉพาะ ปลายพระบาทเห็นไหมครับนี่ ปลายพระบาทเนี่ยจะตรงกับมุมข้อศอกแขนนี่ลงมานะครับเนี่ย ที่ซุ้มระฆังนะครับเพื่อนๆสังเกตดูที่เม็ดเล็กๆนะครับเนี่ย เม็ดเล็กๆเนี่ย เป็นลักษณะมวลสารที่สึกกร่อนแล้วก็ยุบแยกแตกออกไปนะครับเนี่ย เห็นไหมครับ เราดู ชายจีวรนะครับเป็นลักษณะการพาดนะครับเพื่อนๆนี่มุมตรงนี้นะครับ เราเห็นการพาด ริ้วซุ้มจีวรพาดจาก ข้อศอกแขนลงมาที่หัวเข่านะครับ เห็นชัดเลยนะครับเนี่ย รอยปีแยก ทุกส่วนเราเห็นเป็นธรรมชาตินะครับ เรามาดูด้านหลังกันบ้างนะครับเป็นเช่นไรครับด้านหลัง เห็นไหมครับเพื่อนๆด้านหลัง เราดูนี่คือ หลุมเทพนะครับ รอยปีแยกของท่านเป็นไงครับนี่ รอยปีแยกงดงามนะครับเนี่ย นี่คือรอยปูไต่นะครับเพื่อนๆนี่รอยปูไต่ เราเห็นเป็นลักษณะน้ำตาลนะครับสีน้ำตาลเนี่ยนี่คือคราบน้ำมันตังอิ้วนะครับ งามนะครับเพื่อนๆดูดูเป็นธรรมชาตินะครับ การปริแยกขอบข้างนี้ถือว่าสำคัญนะครับเพื่อนๆพระสมเด็จเนี่ย ยุบย่นย่อแยกปริออกด้านข้างเนี่ยสำคัญนะครับ ความเป็นธรรมชาติของท่าน ที่ครูบาอาจารย์ท่านได้บอกไว้นะครับเนี่ย ขอบข้างปริแยก เราดูทุกจุดนะครับ เพื่อนๆดูนะครับ เราจะเห็นลักษณะ ลักษณะที่แตกนะครับนี่ปริแยกแตกออก เห็นชัดเลยนะครับเนี่ย เห็นไหมครับ ความเป็นธรรมชาติของพระนะครับ เป็นลักษณะเนื้อ เนื้อปูนเปลือกหอยที่เขาก่อตัวแล้วก็ปริแยกแตกออกที่เป็นธรรมชาตินะครับ งดงามนะครับ นี่คือนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น ร่องรอยที่เป็นธรรมชาติที่เราเห็นนะครับ เพื่อนๆถ้าเราเจอลักษณะอย่างนี้เราก็พิจารณานะครับพิจารณาด้วยใจอันแยบคายนะครับว่า สิ่งเหล่านี้มีอยู่จริงนะครับ ในองค์พระสมเด็จวัดระฆัง เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริงนะครับ พระแท้แท้ที่องค์พระนะครับ ดูอีกรอบนะครับ เป็นไงครับเพื่อนๆเนี่ย ดูซุ้มระฆังนะครับ ดูเกศดูพระพักตร์ดูพระอุระ อย่างนี้ไม่มีปลอมไม่มีเก๊ไม่มีเลียนแบบนะครับ เลียนแบบไม่ได้นะครับต้องฝีมือธรรมชาติล้วนๆนะครับ นี่คือด้านข้างนะครับ ด้านข้างก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับเพื่อนๆเนี่ย เห็นไหมครับด้านข้าง ด้านข้างก็จะไม่สกปรกไม่เลอะเทอะนะครับดูเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ สิ่งเหล่านี้นะครับให้เราได้เรียนรู้ว่า ธรรมชาติ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี หนึ่งร้อยหกสิบ ปีเนี่ยเขาเกิดขึ้นเป็นเช่นไรนะครับ เราก็ เราก็ดูด้วยใจแยบคายนะครับเพื่อนๆนี่ นะครับ ถ้าเราดูด้วยใจแยบคายเราก็จะเห็นองค์พระที่เกิดขึ้นนะครับ ว่าความจริงความเป็นธรรมชาติเป็นเช่นไรนะครับ ดูสิครับ ดูสวยงามนะครับ ดูผิวพรรณดูวรรณะท่านนี่เหมือนเหมือนดินนะครับเหมือนเนื้อดิน เหมือนดินแห้งนะครับเพื่อนๆอย่างเงี้ย เป็นปูนเปลือกหอยนะครับ เหมือนเปลือกหอยที่ตากแดดตากลมตากฝนมาเป็นเวลานานนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆ เราดู ด้านหน้าท่านอีกรอบนะครับ อย่างนี้นะครับเพื่อนๆเนี่ย ดูดูขอบด้านในซุ้มระฆังนะครับ ดูพระอุระ ดูพระพักดูพระเกศาดูพระเพาดูพระพาหา ดูพระกัน ดูพระพัก คลาสสิกนะครับ สิ่งเหล่านี้ต้องให้กาลเวลาธรรมชาติเป็นคนทำนะครับเพื่อนๆเราทำเองไม่ได้นะครับ ถ้าเราไปทำมาเราก็ต้องมองมองออกนะครับจะไปหมักไปทอดไปแช่ไปเวฟ เราก็ดูออกถูกต้องไหมครับ เพราะเป็นฝีมือมนุษย์เราเนี่ย แต่ถ้าฝีมือธรรมชาตินี่มัน มันมันเลียนแบบไม่ได้ทำได้แค่เหมือนนะครับ เอ่อทำได้แค่เหมือนนะครับแต่มันไม่เหมือนนะครับเพื่อนๆเราไม่งงใช่ไหมครับก็ทำได้แค่เหมือนนะครับ แต่มันไม่เหมือนนะครับ เพื่อนๆดูแล้วเป็นไงบ้างครับถูกอกถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้พ่อใหญ่มหาช่องส่องพระบ้านด้วยนะครับขอบคุณครับ